มีคนสงสัยว่ายอดดาวเรืองที่เราตัดออกสามารถนำไปชำได้ไหมคลิปนี้มีคำตอบนะครับจะมาบอกสูตรว่าทำยังไงบ้างนะครับต้นนี้ก็คือเป็นต้นที่ชำนะคือโดยปกติของต้นดาวเรืองนะครับดาวเรืองแต่ดอกนะครับเราทำการเด็ดยอดนะครับเพื่อที่จะให้มันได้ดอกใหญ่ถ้าเราไม่เด็ดนะครับมันจะใหญ่เฉพาะ ส่วนยอดข้างบนนะครับฉะนั้นเรามีความจำเป็นเพื่อจะเด็ดยอดออกนะครับโดยผมเด็ดคู่ที่3นะครับเด็ดออกตัดออกนะครับ ฉะนั้นส่วนยอดนี้มีค่านะครับอย่าไปทิ้งนะครับอย่าไปทิ้งผมเอาชำและได้ดอกที่สวยงามนะครับ ก็เริ่มต้นนี่ครับตัดแบบนี้เลยครับจะใช้มือเด็ดก็ได้ใช้กรรไกรตัดก็ได้ครับเนี่ยได้แบบนี้ปุ๊บเราทำการตัดใบออก1คู่นะครับเพื่อลดการคายน้ำนะครับ เนาะเพราะว่ามันยังไม่มีรากมีอะไรทำให้ต้นมันเหี่ยวได้นะครับฉะนั้นเราต้องตัดออกแบบนี้เลยครับผมเอามือเด็ดก็ได้ครับเด็ดออก สัก1คู่แบบนี้นะครับ ตัดแบบนี้เลย นะครับ เราจะได้ต้นดาวเรืองที่ ใกล้เคียงกับ ต้นแม่เลยครับผมจากการชำนะครับดอกใหญ่ นะครับแบบนี้เลยนะครับได้ดอกแบบนี้ได้ต้นแบบนี้ได้ยอดแบบนี้เลยครับผม นี่ฮะ แบบนี้เลยถ้าว่าเราปลูก1ต้นได้มาอีก1ต้นนะครับ2เท่าเลยนะครับดอกไม่แพ้กันเลยนะครับ จากนั้นนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเตรียมดินนะครับดินก็ผมใช้ดินดีนะครับแล้วก็แกบดิบนะครับ ผมใช้แค่นี้นะครับ เอาผสมกันแล้วก็เอาลงไปในถาดเพาะก่อนนะครับผมจะชำก่อนนะครับหรือเราจะลงในถุงดำก็ได้แต่ต้องไว้ในร่มนะครับอันนี้ผมใช้ถาดเพาะนะครับ ก็ใส่ดินเพาะเราลงไปในถาดนะครับให้เต็มนะครับเกลี่ยให้เรียบนะครับ แบบนี้เลยนะครับจากนั้นรดน้ำให้ชุ่มนะครับผมเราชุ่มทิ้งไว้สักพักนะครับให้น้ำมันลงไปก่อนจากนั้นเราใช้ไม้จิ้มลงไปนะครับเพราะว่าดาวเรือง ต้นมันอ่อนนะครับถ้าเราจิ้มดาวเรืองไปเลยมันจะหักได้นะครับฉะนั้นเราใช้ไม้นำไปก่อนจากนั้นก็ใช้ดาวเรืองจิ้มลงไปเลยครับแบบนี้เลยนะครับ จิ้มลงแบบนี้นะครับ แล้วก็กบๆนิดนึงเอามือทำให้แน่นนิดนึงนะครับแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ชำไปเรื่อยๆครับ ซึ่งการชำนี้นะครับเราชำเสร็จเราก็จะรดน้ำนะครับไว้ในแดด รำไรหรือว่าในร่มก็ได้ครับผมรดน้ำเช้าเย็นนะครับทิ้งไว้สัก 7-10 วันนะครับดาวเรืองก็จะ ติดรากนะครับสามารถที่จะเอาไปลงถุงดำได้นะครับผม แบบนี้เลยครับชำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ เอาวิธีการมาดอกเพราะว่าหลายคนสงสัยว่าทำแบบไหนนะครับก็เอามาให้ดูก็รดน้ำแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ